รองปลัดกรุงเทพมหานครเตรียมสถานที่รองรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าพื้นที่ท้องสนามหลวงในวันนี้ โดยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทยอยเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง ทางด้านนายไทวุฒิขันแก้วรองปลัดกรุงเทพมหานคร เผยว่าได้จัดเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนอย่างเพียงพอ มีจุดพักคอยหน่วยแพทย์ประจำการและบริการอาหารน้ำดื่มไว้ในบริเวณสนามหลวงเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลด้านสุขภาพประชาชนตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ได้ประสานกับวัดชะลอให้จัดเจ้าหน้าที่มาประจำจุดบริการเพื่อคอยดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษรวมทั้งมีการจัดรถรางบริการรับส่งประชาชนจากจุดต่างๆจากการประเมินตลอด 3 วันที่ผ่านมาประชาชนเดินทางมาวันละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนซึ่งถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ข่าวที่ 2 ตำรวจสอบสวนกลางจับกุมตัวนายวรวัฒน์อายุ 35 ปี ผู้ต้องหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีได้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในเขตคลองเตยกรุงเทพผู้ต้องหาเป็นครูสอนวิชาสังคมพานักเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือสร้างความสนิทสนมโดยเน้นไปที่เด็กผู้ชายขณะเกิดเหตุมีนักเรียนชายอายุ 14 ปีถูกข่มขู่ล่อลวงไปกระทำอนาจารและไม่ให้บอกใครเมื่อผู้ปกครองทราบเรื่องได้แจ้งความดำเนินคดีกระทั่งตำรวจตามจับได้เบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ